เอฟ ซี แฟนคลับจาก ช่องทาง TikTok นะครับ ได้ให้คะแนนนะครับ ได้ให้คะแนน ซื้อกล้วยมาให้คำหมื่นของเราได้กินนะครับ มาเร็ว มาพี่มามา เร็วเร็วมา เฮ้ย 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 หมุน หมุนหมุนมาหมุน หมุนมาพี่หมุน หมุนหมุนดูเก็บ เฮ้ย ต้องขอสวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม สวัสดี ทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็มี ผู้ใจดีนะครับ ได้มอบ อาหาร มอบกล้วยให้คำหมื่นได้กินนะครับผม ก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับจาก ช่องทาง TikTok นะครับ ได้ให้คะแนนนะครับ ได้ให้คะแนน ซื้อกล้วยมาให้คำหมื่นของเราได้กินนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ได้ น้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับจาก TikTok นะครับมีคุณ มีคุณจินตนานะครับ แล้วก็คุณอรไทย แล้วก็คุณ ของขวัญนะครับ ได้มอบ น้ำใจนะครับผม มอบ ค่าอาหารให้คำหมื่นนะครับผมก็ได้มาซื้อ ผมก็ได้ไปซื้อกล้วยมาให้คำหมื่นได้กินนะครับ เยอะเลยนะครับผม ก็ร่วมกัน สมทบมาสามท่านนะครับก็ขอให้ท่าน จงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับผม กิจการการงาน ก้าวหน้าค้าขายร่ำรวยสุขภาพสมบูรณ์ทุกๆท่านนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปนะครับ ก็เป็น พูดง่ายๆก็คือลูกค้านะครับลูกค้าที่ บูชาแหวนหางช้างหรือว่าบูชากำไลนะครับบูชาไปแล้วก็ได้โชคได้ลาภนะครับ ก็ถือว่า ได้โชคใหญ่ๆจากคำหมื่นนะครับก็เลย ส่งน้ำใจนะครับส่งน้ำใจส่งคะแนนมาให้ ซื้อกล้วยให้เป็น รางวัลนะครับเป็น รางวัลคำหมื่นหรือว่าทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูพังคำหมื่นนะครับ ขอบคุณ แฟนคลับทาง Facebook ทาง YouTube ทาง TikTok นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่รักและเอ็นดูพังคำหมื่นนะครับ แล้วก็ให้เขากินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้วยใกล้ๆกันนะครับ เยอะนะครับผมเยอะผมได้จัดมาให้เยอะเต็มที่เลยนะครับ วันนี้คงอิ่มเลยนะครับวันนี้ จัดให้อิ่มเลยครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับผมเพราะว่า อยู่ใต้สะพานนี้ลมแรงบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อืม อาจจะมีเสียงลมนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม ลมเงาใต้สะพานนี้เย็นสบายมากๆเลยนะครับ สำนักใต้สะพานนี้ อิ่มตลอดนะครับผมอิ่มตลอด ให้โชค เอฟ ซี ให้โชคแฟนคลับก็ แฟนคลับก็มีน้ำใจนะครับส่งมาให้ ได้กินนะครับผม ได้เป็นอาหารมาเลี้ยงน้องช้างของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆอีกครับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ถ้าไม่มี เอฟ ซี แฟนคลับ พังคำหมื่นก็ ช่องพังคำหมื่นแล้วก็ พังคำหมื่นก็คงไม่ได้กินกล้วยอร่อยๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ไม่กล้า หันหน้าเข้ารถนะครับเพราะว่า ฝั่งนั้นจะเป็นวัวนะครับ จะมีจะมีวัวนะครับเขาก็ระแวงนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องยืนยืนแบบนี้นะครับ เราจัด ถอยรถถอยอะไรให้เขา กะว่าจะให้เขายืนอยู่ ที่ร่มนะครับแล้วก็หันหน้ามากินกล้วย จากท้ายกระบะรถนะครับแต่ว่า ไม่กล้านะครับไม่กล้าเพราะว่ามีวัวอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เลยระแวงนิดนึงนะครับ เอาแบบนี้ก็ได้ครับ เอาแบบไหนก็เหมือนก็ถนัดเหมือนเดิมนะครับ ยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลืออีกเยอะ นี่เราก็ซื้อมา หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ซื้อมา หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ก็ เอฟ ซี แฟนคลับ ทั้งสามท่านนะครับผม ได้ช่วยอยากเลี้ยง ได้ช่วยอาหารข้าวเหมือนนะครับบอกว่าอยากเลี้ยง อาหารน้องช้างนะครับอยากทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับเผื่อจะได้โชคได้ลาภใหญ่ๆนะครับผม เราก็ยินดีครับเราก็จัดให้เต็มที่เลยนะครับ จัดให้ตามคะแนนที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ เรา ยินดีนะครับ เรายินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ น้องช้างก็ได้อิ่มนะครับ พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็ได้โชคนะครับผมโอ้ เอ้าหล่นแล้ว สายตานี้ใกล้จะหลับแล้วนะครับ โดนลมนะครับ โดนลมพัดมา แล้วก็บรรยากาศเย็นๆ กินอาหารอร่อยอร่อยนะครับ ใกล้จะหลับแล้วนะครับ กินเร็วมากๆครับ แป๊บเดียวนะครับ ผมจะหมดแล้วนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ อืม ก็ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับผม ขอบคุณคุณจินตนา ขอบคุณคุณอรไทย แล้วก็ขอบคุณคุณของขวัญมากๆนะครับ ที่ได้เลี้ยงอาหารช้างวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้จงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ กิจการการงานค้าขายร่ำรวยสุขภาพสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เมตตาพังคำหมื่น ที่คอยช่วยเหลือพังคำหมื่นเสมอมานะครับ ถ้าไม่มี เอฟ ซี ทุกท่านคำหมื่นก็คงไม่มาถึงวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอบคุณจากใจเลยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ